สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆน้องๆทุกคนเข้าสู่ นิทานสยองสองบรรทัด และวันนี้ผมก็มีนิทานเรื่องหนึ่งจะมาเล่ากับเพื่อนๆน้องๆได้ฟังกัน นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า เพื่อนร่วมห้องที่มองไม่เห็น ถ้าหากใครพร้อมแล้ว ผมจะพาเพื่อนๆน้องๆไปฟังนิทานเรื่องนี้กันเลย เมย์เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยที่ต้องย้ายออกจากหอเดิมกระทันหัน เพราะเจ้าของหอนี้ขึ้นค่าเช่าแบบไม่ทันตั้งตัว เธอพยายามจะหาหอพักใหม่ที่มันราคาถูก และก็เดินทางสะดวกจนกระทั่งเจอหอพักแห่งหนึ่งที่ค่าเช่าถูกกว่าที่อื่นเกือบครึ่งหนึ่ง แม้ว่าจะเป็นหอเก่าที่ดูเงียบ และก็ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในซอย แต่ด้วยความที่ต้องประหยัดเงินทำให้เธอต้องตัดสินใจย้ายเข้าไป ห้องกว้างใช้ได้เลยแฮะ เธอบ่นกับตัวเองขณะที่เดินสำรวจห้อง ทุกอย่างดูปกติ มีเตียงสองชั้นที่อยู่มุมห้อง แม้ว่าเธอจะพักอยู่คนเดียว แต่ว่าเตียงที่เหลือเนี่ยก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนัก นอกจากนี้ก็ยังมีโต๊ะหนังสือ ตู้เสื้อผ้า และก็ห้องน้ำในตัว ทุกอย่างดูดีเกินกว่าที่เธอคาดหวัง จากราคาที่มันเช่าถูกขนาดนี้ ในคืนแรก คืนนั้นเมย์เนี่ยเข้านอนตามปกติ แต่ว่าตอนที่เธอกำลังเคลิ้มหลับอยู่ กลับรู้สึกเหมือนกับเตียงของเธอเนี่ยขยับเล็กน้อย ราวกับว่ามีใครสักคนน่ะ นั่งลงตรงขอบที่นอน เธอสะดุ้งลืมตาขึ้นมาแล้วก็มองรอบๆห้อง แต่ก็ไม่เจออะไรที่ผิดปกติ เราคงจะคิดไปเองละมั้ง เธอพึมพำออกมา ก่อนจะดึงผ้าขึ้นมาแล้วก็คลุมตัว พร้อมกับพยายามข่มตานอนหลับ แต่แล้วเธอเนี่ยก็ต้องเบิกตากว้าง เมื่อได้ยินเสียงกรอบแกรบราวกับมีใครขยับตัวอยู่บนเตียงชั้นบน เธอมั่นใจว่าเธอน่ะอยู่คนเดียว เธอไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัว มือกำผ้าห่มแน่นจนเหงื่อซึม หัวใจเต้นแรงขึ้น เธอพยายามที่จะหาเหตุผลมาหลอกตัวเอง บางทีอาจจะเป็นเสียงจากห้องข้างๆ หรือไม่ก็เสียงโครงเตียงขยับตามน้ำหนักของเธอ เธอใช้เวลานานมากกว่าจะข่มตาหลับลงได้ วันต่อมาเมย์ก็พยายามทำตัวตามปกติ เธอไปเรียน กลับห้อง อาบน้ำ อ่านหนังสือ แต่ว่าทุกคืนนั้น เธอกลับรู้สึกเหมือนกับมีใครบางคนน่ะอยู่กับเธอด้วย บางครั้งก็ได้ยินเสียงเหมือนกับใครเดินลากเท้าช้าๆบนพื้นห้อง บางครั้งก็ได้ยินเสียงคนถอนหายใจเบาๆใกล้ๆหูของเธอ และบางครั้งเธอก็เห็นข้าวของในห้องน่ะขยับที่ใหม่ ทั้งที่เธอจำได้ว่าตัวเองน่ะไม่ได้แตะต้องมัน เธอพยายามจะไม่คิดมาก พยายามจะบอกกับตัวเองว่ามันน่ะเป็นแค่ความเครียดจากการเรียน จนกระทั่งในคืนหนึ่ง เมย์น่ะตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะรู้สึกเหมือนกับมีใครมองเธออยู่จากมุมมืด เธอขยับตัวเล็กน้อยแต่ว่าทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงแผ่วเบาดังมาจากข้างหู เธอมาอยู่แทนฉันเหรอ หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น เธอผวาแล้วก็ลุกขึ้น เปิดไฟฉายจากโทรศัพท์แล้วก็กวาดไปรอบห้อง แต่ว่าทุกอย่างก็ดูปกติ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เธอพยายามจะคุมสติ แต่มันก็ชัดเจนว่าเธอเนี่ยไม่ได้คิดไปเอง เช้าวันรุ่งขึ้นเมย์เนี่ยก็รีบออกจากหอ เธอเล่าเรื่องทั้งหมดด้วยความหวาดกลัว แต่ว่าเจ้าของหอเนี่ยกลับมีสีหน้าลำบากใจ ก่อนจะถอนหายใจออกมา เธอน่ะเป็นคนแรกที่รู้สึกถึงเขาได้เร็วขนาดนี้เลยนะ หมายความว่ายังไงล่ะคะ เมย์เนี่ยก็ถามเสียงสั่น เจ้าของหอเนี่ยก็เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเล่าให้เธอฟังว่า เมื่อปีก่อนเคยมีนักศึกษาหญิงเช่าห้องนี้เหมือนกัน เธอน่ะเป็นคนที่เงียบๆไม่สุงสิงกับใคร จนกระทั่งวันหนึ่ง เพื่อนข้างห้องเนี่ยก็ได้ยินเสียงเธอพูดคนเดียวทุกคืนเหมือนกำลังคุยกับใครบางคนอยู่ ตอนแรกพวกเราก็คิดว่าเธอน่ะอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าอะไรสักอย่างจนกระทั่งวันหนึ่งเมย์กลืนน้ำลายอย่างยากลำบากเกิดอะไรขึ้นล่ะคะ เจ้าของหอเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อว่า คืนสุดท้ายที่เธออยู่ที่นี่ เพื่อนข้างห้องได้ยินเสียงเธอกรีดร้องดังลั่น พอทุกคนไปดูก็พบว่าเธอนั่งนิ่งๆอยู่ที่มุมห้อง ตาเบิกโพลงหน้าเนี่ยก็เต็มไปด้วยรอยข่วน และเธอก็บอกกับทุกคนว่า เขาไม่ให้ฉันไป เมนารู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว แล้วเธอเป็นยังไงบ้างคะ เจ้าของหอหลับตาลง ก่อนจะพูดเสียงแผ่วเบาว่า เธอหายตัวไปในคืนนั้น ไม่มีใครพบเธออีกเลย เมนายืนนิ่งขนลุกไปทั่วร่างกาย แล้วห้องนี้ล่ะคะ เจ้าของหอก็เงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่า ทุกคนที่ย้ายเข้าไปจะได้ยินเสียงของเขา แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะหนีออกมาได้ทันเวลา คืนหนึ่งเมย์ก็ตัดสินใจเก็บของและก็หนีออกจากห้องทันที เธอไม่สนใจว่าจะต้องเสียค่าเช่าล่วงหน้าไปเท่าไหร่ แต่ว่าในขณะที่เปิดประตูห้องออกมา มือของเธอเนี่ยกลับชะงักเมื่อได้ยินเสียงกระซิบที่คุ้นเคย เธอจะไปแล้วเหรอ เสียงนั้นไม่ได้ดังมาจากข้างหลังของเธอ แต่มันดังมาจากข้างหน้า ตรงประตูที่เธอกำลังจะก้าวออกไป เธอเงยหน้าขึ้นมาอย่างช้าๆ และก็เห็นบางสิ่งที่กำลังยืนรอเธออยู่ที่ตรงนั้น และเรื่องราวของนิทานเรื่องนี้ก็จบลง และเพื่อนๆล่ะครับรู้สึกยังไงบ้าง ก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ และถ้าหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้ผมมีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และไว้เจอกันในนิทานเรื่องต่อไปครับ